รับทราบจะแจ้งให้ทราบถ้ามีการร้องขอเป็นช่วงนี้สองศูนย์ใส่เจ็ดวันสี่
ตรงสีเจ็ดรถสี่ร่วมเลย อยู่เฉยๆ นี่ได้เลยมองเขียวมาหน่อย ด่วนด่วนด่วน
หนึ่งสองสี่สี่ถึงยัง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อ่าหนึ่งเวลาเรียนได้ลงดิน
ตอนนี้ใช้โซ่ฟาดผมนะครับตอนนี้ ย้อนศรมาแล้วก็ชนผม จัดการให้มันมีโซ่ระวังมันเอาแจมือมาเอาแจมือมาใส่แจมือเลย หมอบลง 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 ใส่แจมือ ใส่แจมือเลย ใส่แจมือเลย